แหวนขังปอบ ตอนที่2ประพันธ์โดย ร้อยหนาม เช้ามืด เมื่อฟ้าเริ่มสาง ที่บ้านของไอ้เด่น ชายหนุ่มวัย20ปลาย มันตื่นขึ้นมา เพื่อเตรียมตัวที่จะเข้าสวน ปฏิบัติงานตามกิจวัตรปกติ มันเหลียวมองไปทางด้านข้าง เมื่อไม่เห็นร่างของพยอมเมียรัก ที่หอบหิ้วกันมาจากเมืองกรุง เพื่อหวังมาช่วยกัน สร้างฐานะที่บ้านเกิดของตน จึงรู้ได้ในทันทีว่า พยอมนั้นตื่นก่อนมันแล้วตั้งแต่ก่อนฟ้าสาง เพื่อเข้าครัว หุงหาอาหารเตรียมไว้ เพื่อให้มัน นำติดตัวไปด้วย เพื่อเป็นมื้อกลางวันในสวน ไอเด่น มันพาล่างมุดออกจากมุ้ง เดินลงไปจากเรือน เพื่อล้างหน้าล้างตาให้สดชื่นแจ่มใส แต่ในขณะที่ กำลังตักน้ำจากโอ่ง เพื่อล้างหน้าล้างตา พลัน ได้ยินเสียงของพยอม เรียกมันดังมาจากบนเรือน ด้วยน้ำเสียงที่ร้อนรน พี่เด่น พี่เด่นจ๊ะ พี่ขึ้นมาหาพยอมที แม่ไม่สบายหนักมากเลยจ้ะพี่ เมื่อได้ยินเสียงที่ล้นล้านของเมียรัก ไอเด่น มันรีบโยนขันน้ำ กลับลงไปในโอ่งน้ำอย่างแตกตื่นตระหนกผุนพลันวิ่งกลับขึ้นไปบนเรือน ตรงไปหาพยอม ที่นั่งป้อนข้าวให้กับนางสมรผู้เป็นแม่ ที่นอนป่วยเรื้อรัง จนแทบจะเป็นอัมพาต ลุกเดินเหินไม่ไหว มานานหลายเดือนแล้ว มีอะไรหรือจ๊ะพยอม แม่เป็นอะไร มันรีบพุ่งถามออกไปในทันควัน เมื่อเข้ามาใกล้ร่างของเมียรัก พยอม หันมามองหน้ามัน ด้วยหยาดน้ำตาที่เอ่อคลอ อย่างน่าเวทนา พยายามกั้นเสียงสะอื้นเอาไว้ อย่างยากเย็น แล้วจึงเอ่ยออกมา เสียงสั่นเครือว่า แม่ แม่ตัวร้อนราวกับไฟเลยจ้ะพี่ น่าจะเป็นไข้หนัก คงจะต้องรีบพาแม่ไปหาหมอในเมืองแล้วล่ะจ้ะ ไอเดน มันถอนหายใจออกมา อย่างกัดกลุ้มเป็นกังวล แล้วจึงกล่าวออกมาอย่างหนักใจว่า พี่เข้าใจนะพยอม ว่าแม่อาการไม่สู้ดี แต่พยอมก็รู้นี่จ๊ะ ว่าตอนนี้เราแทบจะไม่มีเงินเหลือติดบ้านกันเลย หากจะพาแม่ เข้าไปรักษาอาการที่ในเมือง คงจะต้องใช้เงินทองมากโขไม่น้อย พยอมที่ได้ฟังดังนั้น จึงเหลียวหน้ามามองมันอย่างตัดพ้อ ลำพังออกมาแผ่วเบา เคล้าสะอื้นว่า แต่เรา จะปล่อยแม่เอาไว้อย่างนี้ไม่ได้นะจ๊ะพี่ ไม่อย่างนั้น หากอาการแม่ทรุดลง พยอมเกรงว่า เอาเถอะเอาเถอะพยอม พี่เข้าใจ แม่ของพยอม ก็เหมือนกับแม่ของพี่เหมือนกัน เอาเป็นว่าพยอมคอยพี่สักครู่เถอะนะ เดี๋ยวพี่จะออกไปหาซื้อยาที่ร้านตะผิว เอามาให้แม่กินบรรเทาอาการไปก่อน เดี๋ยวตอนสายๆ พี่จะลองไปขอยืมเงินจากไอ้ชดเพื่อนของพี่ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะมีพอให้พี่หยิบยืมได้บ้างหรือเปล่า ไอเด่นตัดพ้อกล่าวบทออกมาอย่างเป็นกังวล จากนั้น จึงหันไปกล่าวกับพยอม เมียรักของตนอีกว่า เดี๋ยวพยอมดูแลแม่ไปก่อนนะ พี่จะออกไปซื้อยาที่ร้านของตาผิว แล้วพี่จะรีบกลับมา จ้าพี่ หญิงสาวรับคำออกมา ด้วยน้ำเสียงที่เศร้าสลดเป็นกังวล ต่ออาการของผู้เป็นมารดา ที่เจ็บป่วยกระเสาะกระแสะมานานหลายปี และอาการเพิ่งจะทรุดหนัก ล้มหมอนนอนเสื่อ จนแทบจะเป็นอัมพาตลุกนั่งเองไม่ได้ เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้เอง จนหล่อน ไม่สามารถที่จะออกไปช่วยงานไอ้เด่น ทำงานในสวนได้เพราะต้องอยู่คอยปฏิบัติแม่ เพราะความกตัญญู เมื่อไอ้เด่น มันรีบพลุนผันลงไปจากเรือนแล้ว หญิงสาวจึงหันมาหายายสมรผู้เป็นแม่ ใช้สองมือสัมผัสลูบคลำ ไปที่ผิวหนังเหี่ยวย่นของหญิงชรา อย่างน่าเวทนาอาดูร ต่อความทุกข์ทรมานเพราะความเจ็บป่วยของมารดา เธอถึงกับสะดุ้งขึ้นมาอีกครั้งอย่างตระหนก เมื่อสัมผัสได้ว่า ร่างกายของยายสมรนั้น ร้อนเผาราวเปลวเพลิง จนต้องหลุดปากอุทานออกมาอย่างตกใจว่า ทำไมตัวของแม่ จึงได้ร้อนเผากับไฟอย่างนี้ล่ะจ๊ะ แม่รอฉันสักครู่นะ เดี๋ยวฉัน จะไปหาน้ำหาผ้า มาเช็ดตัวให้นะจ๊ะ หล่อนกล่าวออกมา พร้อมขยับร่างเพื่อลุกขึ้นไปหาผ้ามาชุบน้ำเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้ยายสมร แต่หญิงชราที่นอนป่วยเรื้อรังจนไร้เรี่ยวแรง กลับใช้มือที่เหี่ยวย่นคว้าที่ข้อมือของหล่อนเอาไว้ พลางออกแรงล้างข้อมือของหล่อน ให้ทรุดนั่งลงอีกครั้งด้วยเรี่ยวแรงที่มหาศาลผิดปกติ จนพยอม ต้องเหลียวมองที่ร่างของยายสมรอย่างแปลกใจ มีอะไรหรือจ๊ะแม่ ดึงฉันเอาไว้ทำไม ยายสมร เหลือบสายตาที่ขุ่นขาวเย็นชาแต่ก็แฝงความเจ็บปวดรวดร้าว จ้องมองมาที่ใบหน้าของบุตรสาวอย่างชั่งใจ แล้วจึงกล่าวออกมาว่า
พยอมเอ้ย แม่เจ็บไข้ได้ป่วยมานานหลายปี ลำบากพวกเอ็งสองคนผัวเมีย กันมานานแล้ว แม่ไม่ต้องการ ที่จะเป็นภาระกับพวกเอ็งอีกแล้ว
น้ำตาของพยอม หยาดลินไหลอาบสองแก้มนวลเพราะความเศร้าสลด ต่ออาการเจ็บปวดของมารดา จนหลั่งลิน ลงมากระทบผิวหนังเหี่ยวย่น ของยายสมร หญิงชราหลับตาลง คล้ายกำลังตัดสินใจในบางประการ แม่อย่าพูดอย่างนั้นสิจ๊ะ แม่เจ็บป่วยไม่สบาย ฉันก็ต้องดูแลแม่ เป็นเรื่องปกติที่ฉันต้องทำอยู่แล้ว แต่ที่ฉันทนไม่ได้นั่นก็คือ การที่ต้องเห็นแม่ ต้องทุกข์ทรมาน เพราะอาการเจ็บป่วยนี่แหละจ้ะ หญิงสาว กล่าวออกมาอย่างหดหู่ แต่หญิงชราส่ายหน้า อย่างอ่อนแรงเพเยอริมฝีปากที่เหี่ยวย่น กล่าวกระท่อนกระแท่นออกมาว่า
แม่รู้ตัวดี ร่างกายของแม่ มันจะทนต่อสู้กับโรคภัยที่รุมเร้า ไม่ไหวแล้ว ร่างกายของแม่ มันเหมือนไม้ที่ผุเต็มที คงจะอยู่ได้อีกไม่นานแล้ว แต่แม่ก็ยังมีเรื่อง ที่ยังติดค้างอยู่ในใจ ที่ไม่สามารถที่จะจากไปได้
แม่อย่าพูดอย่างนั้นสิจ๊ะ แม่ยังแข็งแรง แม่จะอยู่กับฉันและพี่เด่นไปอีกนานจ้ะ พยอมส่ายหน้าไม่ยินยอม จนน้ำตาที่เอ่อคลอ หยาดหลั่งเต็มสองแก้ม เป็นที่น่าเวทนา สะอึกสะอื้นออกมาอย่างหดหู่ล้าวลาน แต่ยายสมร ยังกล่าวตะกุกตะกักต่อไปอีกว่า
พยอมเอ้ย เอ็งปล่อยให้แม่ จากไปอย่างสงบเถอะ อย่าให้แม่ ต้องเจ็บปวดทรมานต่อไปอีกเลย
แม่จ๋า แม่ หญิงสาว ได้เพียงแต่หลุดปากพล่าออกมาอย่างลันทด ไม่สามารถกล่าวอะไรต่อไปได้อีก
แม่ยังมีห่วงกังวล อยู่อีกเรื่องหนึ่ง เอ็งช่วยแม่ที แม่จะได้จากไปอย่างสงบ
ยายสมรกล่าวออกมา แล้วค่อยๆยกแขนที่เหี่ยวย่นอ่อนแรง ของตนขึ้นช้าๆอย่างยากเย็น จากนั้น จึงค่อยๆดึงแหวนทอง ที่สวมอยู่ที่นิ้วชี้ จากมือข้างซ้ายออกช้าๆอย่างอาวรณ์
แหวนทองวงนี้ เป็นมรดกเพียงชิ้นเดียว ที่แม่ขอมอบให้เอง เพื่อรับสืบทอดต่อไป หากเองรับเอาไปแล้ว แม่จะได้จากไปอย่างสงบเสียที
หญิงชรากล่าวออกมาช้าๆกระท่อนกระแท่น พลางยื่นส่งแหวนทองวงน้อย ส่งมาต่อหน้าของพยอมผู้เป็นบุตรสาวเพียงคนเดียวของตน ด้วยแววตาหม่นหมองและลังเล เพราะความขัดแย้งกันเอง ในจิตใจพยอม ค่อยๆยื่นมือออกไปรับแหวนทอง ที่ยายสมรยื่นส่งมาให้ เมื่อพิจารณาอยู่ชั่วครู่จึงเห็นว่า เป็นแหวนทองธรรมดาทั่วไป ที่รอบวง ทางด้านนอกเกลี้ยงเกลาแต่เมื่อเพ่งพินิจรอบวงด้านใน กลับพบเห็นร่องรอยที่ถูกจาน ด้วยอักขระโบราณเล็กๆเต็มรอบวงสร้างความพิศวงต่อพยอมเป็นอย่างยิ่ง
แหวนทองวงนี้ เป็นมรดกตกทอด สืบต่อกันมาตั้งแต่รุ่นยาย มาจนถึงรุ่นแม่ของแม่ จนกระทั่งตกมาถึงรุ่นของแม่ และตอนนี้ แม่ขอมอบเพื่อเป็นมรดก สืบทอดให้เองเก็บรักษาเอาไว้ แม่จะได้จากไปอย่างสงบเสียที
ยายสมร กล่าวออกมาอย่างแผ่วเบา จนแทบไม่ได้ยินซุ้มเสียง ที่พึมพำอยู่ในลำคอ พยอมพี่กลับมาแล้ว นี่จายา รีบเอาไปให้แม่กินก่อนเถอะ ยังไม่ทันที่พยอม จะได้กล่าวสอบถามอะไรออกมาอีก เสียงของไอ้เด่น ก็ดังแทรกขึ้นมาเสียก่อน พร้อมๆกับร่างสูงใหญ่ของมัน ที่เดินขึ้นมาบนเรือนอย่างร้อนรน เมื่อมาถึง จึงยื่นซองยาส่งให้กับพยอม เพื่อนำไปจัดให้กับยายสมร เพื่อบรรเทาอาการเจ็บป่วย จ้ะพี่ พยอมรับคำ ผุดลุกขึ้นไปรับยาจากมือของไอ้เด่น จากนั้น จึงเดินหายเข้าไปในครัว ไอ้เด่น จึงเดินติดตามไปในทันที เมื่อเข้าไปใกล้เมียรักมันจึงเอ่ยออกมา ด้วยน้ำเสียงที่เคร่งเครียดแผ่วเบาว่า พยอม คอยดูอาการของแม่ไปก่อนนะ เดี๋ยวพี่ จะออกไปหาไอ้ชดสักครู่ มันอาจจะมีเงินทอง ให้พี่หยิบยืมได้บ้าง เราจะได้พาแม่ไปรักษาในเมือง หญิงสาวเหลียวหน้ามามอง ด้วยแววตาที่หม่นเศร้า พึมพำรับคำอยู่ในลำคออย่างเลื่อนลอย จากนั้นไอเด่น จึงเดินลงไปจากเรือนอย่างเร่งร้อน จากนั้นหญิงสาว จึงจัดเตรียมยา เพื่อนำไปให้กับยายสมร เมื่อยายสมรได้กินยาแล้ว จึงได้พลิ้มเปลือกตาหลับไหลไป เมื่อเห็นแม่หลับไปแล้ว พยอม จึงครุ่นคิดตึกตองอยู่อย่างสับสน มองแหวนทองที่อยู่ในมือของหล่อน สลับกับมองร่างที่ผอมเกร็ง ของมารดาชรา อย่างยากที่จะตัดสินใจ แต่ท้ายที่สุด เมื่อใคร่ครวญถี่ถ้วนแล้ว จึงผุดร่างลุกขึ้นพูนผัน ลงไปจากเรือนอย่างร้อนรน เมื่อพยอม หันหลังเดินลงไปจากเรือนแล้ว ยายสมร จึงค่อยๆเผยอเปลือกตาขึ้นมา ด้วยใบหน้าที่กระยิม ผิดจากเมื่อครู่ที่ดูอ่อนล้าไร้เรี่ยวแรง ประกายตาที่ขุ่นขาวมัว แปลเปลี่ยนเป็นประกายเจิดจ้ากระด้าง คำรามหึ่ๆอยู่ในลำคอ อย่างสมใจ ที่วิญญาณปอบตกทอดมา ตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษ ได้รับการสืบทอด หลังจากนี้จะได้จากไปอย่างสงบเสียที ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวด จากความเสื่อมโทรม ของสังขารอีกต่อไป ร่างผอมเกรงดำคล้ำของยายสมร เริ่มสั่นเทิมทีละน้อย จากนั้น จึงกระตุกชักเกร็งรุนแรง ในตากระด้างเริ่มแข็งเกร็งค้าง อาปากกว้าง อย่างเจ็บปวดทรมานเป็นครั้งสุดท้าย จากนั้น ร่างของหญิงชรา จึงค้างเกร็งและสงบแน่นิ่งไปในที่สุด แปลกประหลาดเป็นอย่างยิ่ง เพราะเมื่อร่างของยายสมร ที่เพิ่งจะสิ้นใจตายไปเมื่อครู่ ร่างกลับค่อยๆซูบเซียว แห้งกลางราวกับซากศพ ที่ตายมาแล้วหลายเดือน ส่งกลิ่นเหม็นสางสะอิดสะเอียน คละคลุ้งอบอวนไปทั่วทั้งเรือน ทางด้านของซากศพของยายสมร กลับปรากฏ เงาดำคล้ำลางเรือนยืนอยู่ เงาดำคล้ายเป็นหมอกควัน เบาบางดำคล้ำ จดจ้องมองซากศพของยายสมร อย่างนึกดูแคลนต่อสังขาร ที่ล่วงโรยจนหมดสภาพ ที่จะใช้งานได้อีกต่อไป วิญญาณปอบ ที่สิงสู่อยู่ในแหวนทอง ที่ตกทอดมาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษ ของยายสมร มันแฝงร่างของยายสมร เพื่อออกล่าเหยื่อมาเนิ่นนาน ยิ่งในระยะหลัง ที่ยายสมรเริ่มมีอาการเจ็บป่วย ฤทธาของมันยิ่งรุนแรงยิ่งขึ้น เพราะร่างกายที่อ่อนแอ และสภาพจิตใจที่อ่อนไหวของยายสมร ไม่สามารถที่จะต้านทาน แรงฤทธิ์ของวิญญาณปอบ บรรพบุรุษตนนี้เอาไว้ได้ มันจึงอาศัยร่างของยายสมร ออกล่าเหยื่อได้บ่อยครั้งยิ่งขึ้นแต่เมื่อสภาพร่างกายของยายสมร ที่ทรุดโทรมไปตามวัฏจักร อีกทั้งความจริงแล้ว ยายสมรนั้นสิ้นใจตายไปนานหลายเดือนแล้ว แต่ที่ยังมีลมหายใจอยู่ได้ เป็นเพราะถูกวิญญาณของปอบ ตนนี้ควบคุมเอาไว้ใช้งาน แต่เมื่อร่างกายที่ความจริงนั้น เสื่อมสลายไปนานแล้ว วิญญาณปอบบรรพบุรุษ จึงจำเป็นต้องหาร่างใหม่ เพื่อสิงสู่และใช้งานต่อไป มันจึงตัดสินใจ ที่จะมอบแหวนทองให้กับพยอมเพื่อเป็นทายาทสืบทอด ด้วยการใช้อาถรรพ์ของแหวนทอง เป็นสื่อเพื่อให้วิญญาณของมัน สามารถเข้าแฝงร่าง ของผู้ครอบครองแหวนทอง เพื่อควบคุมใช้งานได้ต่อไป วิญญาณปอบบรรพบุรุษ สยะยิ้มอย่างกระหยิ่มใจ ที่จะได้ครอบครองร่างใหม่ มันค่อยๆสลายร่างที่คล้ายกลุ่มควัน จนสูญหายจางหายไป เพื่อติดตามพยอม ที่เวลานี้เป็นเจ้าของแหวนเพื่อที่มันจะได้กลับเข้าไปแฝง อยู่ในแหวนทองโบราณ อันเป็นที่สิงสถิตของมัน มารวม100 ปีอีกครั้ง ที่ร้านค้าของตาผิว พยอม เดินจดจดจ้องจ้อง อยู่ที่หน้าร้านอย่างลังเลอยู่ชั่วครู่ จากนั้น จึงตัดสินใจ เดินตรงเข้าไปหาชบา ที่กำลังสารวน อยู่กับการจัดของภายในร้าน เมื่อเดินเข้าไปไกล ชบาจึงชำเลืองมอง มาทางล่างของพยอม จึงเอ่ยทักออกมาเสียงหวาน อ้าว พี่พยอม ต้องการอะไรหรือจ๊ะ เปล่าหรอกชบา พอดี พี่มีธุระ จะมาขอความช่วยเหลือจากชบา สักหน่อยนะจ๊ะ พยอมส่ายหน้าตะกุกตะกักตอบออกมาเสียงละลัว ชบายิ้มหวานอย่างมีไมตรี ก่อนที่จะกล่าวออกมาอย่างใจกว้าง มีอะไรจะให้ชบาช่วยเหลือ พี่บอกมาได้เลยนะจ๊ะ หากชบาช่วยได้ก็ยินดีจ้ะ จากนั้น จึงกล่าวออกมาอีกอย่างที่นึกขึ้นมาได้ว่า อ๋อ เมื่อเช้าชบาเห็นพี่เด่นมาซื้อยาลดไข้ เห็นบอกว่า แม่ของพี่ชบา อาการไม่สู้ดีหรือจ๊ะ ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างจ๊ะ พยอมถอนหายใจยาวออกมาอย่างหนักใจ แล้วจึงระบายคำพูด ออกมาอย่างอึดอัดว่า ก็เพราะเรื่องนี้แหละจ้าชบา พี่จึงอยากที่จะมาขอความช่วยเหลือจากชบา บอกออกมาได้เลยนะจ๊ะ มีเรื่องอะไร ที่ชบาพอจะช่วยเหลือพี่ได้บ้างจ๊ะ ชบาแทรกออกมา พยอมนิ่งอึ้งไปเล็กน้อย อย่างเกรงอกเกรงใจ แต่แล้วก็ตัดสินใจ ที่จะกล่าวออกมา อาการของแม่พี่ไม่สู้ดีนัก จำเป็นต้องพาไปรักษาที่ในเมือง แต่ติดตรงที่พี่กับพี่เด่น ไม่มีเงินทองเพียงพอ ที่จะพาแม่ไปรักษาได้นะจ๊ะ พี่เลยมาขอความเห็นใจจากชบา หล่อนตะกุกตะกักเล็กน้อยอย่างกระด้าง แต่แล้วก็ตัดสินใจถอดแหวนทอง ที่อยู่ในนิ้วชี้ข้างซ้ายออกมา ยื่นส่งไปทางเบื้องหน้าของชบา กล่าวออกมาว่า แหวนวงนี้เป็นสมบัติเพียงชิ้นเดียวของแม่พี่ พี่ขอนำมาฝากเอาไว้กับชบาชั่วคราว เพื่อขอยืมเงินจากชบา เพื่อนำแม่ไปรักษาตัวที่ในเมืองจ้ะ ชบา มองแหวนทองในมือของพยอมอย่างสนใจ แต่ก็ตอบออกไปว่า เรื่องเงินทอง ชบาพอที่จะมีให้พี่ยืม เพื่อพาแม่ไปรักษาอาการได้นะจ๊ะ ส่วนเรื่องแหวนวงนี้ พี่เก็บเอาไว้เถอะ มันเป็นแหวนของแม่ของพี่ไม่ใช่หรอจ๊ะ เมื่อก่อนมันเป็นแหวนของแม่พี่ แต่ตอนนี้แม่มอบให้พี่แล้วชบารับเอาไปเก็บไว้เถอะนะ พี่ละอายและลำบากใจ หากต้องเอาเงินของชบาเปล่าๆ โดยไม่มีสมบัติอะไร มาแลกเปลี่ยนกันเลย พยอมตอบออกมา อย่างเกรงอกเกรงใจ ชบามองแหวนทอง สลับกับมองหน้างาม ปนหม่นมองของพยอมเล็กน้อย แล้วจึงตัดสินใจ ยื่นมือไปรับแหวนทอง ขึ้นมาพิจารณาอย่างละเอียด ก่อนที่จะคลี่ยิ้มออกมา อย่างถูกอกถูกใจ พลางลองสวมใส่ลงไป ในนิ้วชี้ของหล่อน แล้วอุทานออกมา อย่างตื่นเต้นยินดี ชบาสวมใส่พอดีนิ้วเลยจ้า แหวนวงนี้ดูเรียบเกลี้ยง ไม่มีลวดลายพิเศษอะไร แต่ทำไม ฉันรู้สึกชื่นชอบและถูกชะตาเป็นพิเศษก็ไม่รู้ ตกลงจากพี่พยอม ชบาจะเก็บแหวนวงนี้เอาไว้ก่อนก็ได้ เอาไว้หากพี่จะเอาคืนเมื่อไหร่ ก็มาบอกชบาได้ทันทีเลยนะจ๊ะ พยอม คลี่ยิ้มออกมาอย่างยินดี ชบาจึงถามต่อไปอีกว่า แล้วพี่พยอม ต้องการเงินเท่าไหร่ละจ๊ะ เมื่อพยอม บอกจำนวนเงินออกไป ชบา จึงเดินหายเข้าไปในร้าน จากนั้น จึงเดินกลับมาหาพยอม นับเงินจำนวนหนึ่งยื่นส่งให้ เมื่อกล่าวขอบอกขอบใจกันเรียบร้อย พระยอมจึงขอตัวจากไปในทันที ชบา ยกมือขึ้นมา เพ่งพิจารณาแหวนทอง ที่สวมอยู่ในนิ้วของหล่อนอย่างชื่นชม หล่อนยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ บนใบหน้าอย่างยินดีเพราะรู้สึกชื่นชอบถูกชะตา ต่อแหวนวงนี้เป็นพิเศษ จนกลายเป็นความหวงแหน จนอดไม่ได้ที่จะใช้นิ้วลูบคลำ ที่ตัวแหวนอย่างรักใคร่ เมื่อพยอมกลับมาถึงบ้าน และกำลังจะเดินขึ้นบันได แต่ก็ต้องหยุดชะงักเท้าลงอย่างกระทันหัน เมื่อได้ยินเสียงของไอ้เด่น ที่ร้องทักออกมา เมื่อหันกลับไปมอง จึงเห็นว่า มันกำลังเดินผ่านรั้วตรงเข้ามาอย่างรีบร้อน พยอม พยอมไปไหนมาหรอจ๊ะ พี่เห็นพยอมเพิ่งจะเดินกลับมาเมื่อครู่ พยอมอึกอักเล็กน้อยเพราะยังสับสน จนยากที่จะเรียบเรียงคำพูด กล่าวออกไป ได้แต่ย้อนถามกลับไปว่า พี่ชด พอจะมีเงินให้ยืมไหมจ๊ะพี่ ไอเด่น มันหน้ามองลงทันควัน สายหน้ายังอับจน แล้วจึงตอบกลับไปว่า ตอนนี้ มันก็กำลังขัดสนอยู่เหมือนกัน จึงไม่มีแบ่งปันให้พี่เลย ตอนนี้พี่จนใจจริงๆแล้วล่ะพยอม ไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปพึ่งใครได้อีก มันหยุดครุ่นคิดอยู่เล็กน้อย แล้วจึงโพล่งออกมาว่า หรือว่า พี่จะลองไปหารือกับผู้ใหญ่สิงห์ เผื่อว่าแก จะพอมีให้พี่ได้หยิบยืมได้บ้าง ไม่ต้องหรอกจ้ะพี่เด่น พยอมได้เงินมาแล้วจ้า หญิงสาวตัดบททันควัน ไอเด่น มันมองหน้าเมียรักอย่างแปลกใจ ถามออกมาทันทีอย่างสงสัยว่า อะไรนะจ๊ะ พยอมเอาเงินมาจากไหนกัน พยอม เอาแหวนของแม่ ไปจำนำกับชบาจ้า จากนั้นหล่อน จึงเล่าเหตุการณ์ทั้งหมด ให้ไอเด่นผู้เป็นสามีฟัง เมื่อไอเด่นรู้ดังนั้น จึงได้พยักหน้ารับอย่างเข้าใจ พร้อมทั้งเอ่ยชักชวนหญิงสาว ให้รีบขึ้นไปบนเรือน เพื่อจะได้รีบพาแม่ ไปรักษาอาการในเมือง เอ๊ะทำไม บ้านมันจึงได้เหม็นขนาดนี้นะพยอม เหมือนมีอะไร มาตายอยู่บ้านของเราเลย ไอเด่นกล่าวออกมา เมื่อเปิดประตูเดินเข้าไปภายใน พลางทำท่าสูดดมไปมา อย่างพิจารณาหาต้นเหตุ ของกลิ่นเหม็นคละคลุ้ง นั่นสิจ๊ะพี่ เมื่อครู่ก่อนที่พยอมจะออกไป ก็ไม่มีกลิ่นเหม็นเลยนะจ๊ะ พยอม กล่าวสนับสนุนคล้อยตามออกมา แต่เมื่อสองผัวเมียเดินตรงเข้าไป ถึงที่นอนของยายสมรถึงกับตาเหลือกลานอย่างตกใจ เมื่อเห็นร่างของยายสมร ที่กลายเป็นซากศพที่แห้งกรัง คล้ายคนที่ตายมาแล้วนานหลายเดือน พร้อมๆกับ กลิ่นเหม็นสะอิดสะเอียน ที่ลอยคละคลุ้งกระจายอบอวนจนแทบอาเจียน แม่ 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 พยอม กรีดเสียงร้องออกมา พร้อมโผล่เข้าไปที่ร่างของยายสมร อย่างแตกตื่นตกใจ ที่เห็นภาพที่น่าประหลาดพิศวงต่อหน้าต่อตา น้ำตาของหล่อน ที่เหือดแห้งไปแล้ว พลันไหลทะลักออกมาอีกครั้ง อย่างอาดูรสุดกลั้น จนไอ้เด่น มันต้องคอยประคอง ปลอบประโลมอยู่พักใหญ่ เมียรักของมันจึงค่อยได้สติกลับคืนมา แต่ก็ยังมีเสียงสะอื้นออกมาอยู่เป็นระยะเพราะความโศกเศร้าต่อการจากไปของยายสมรผู้เป็นแม่ ผ่านไปชั่วครู่ ไอเด่น มันจึงได้ไปหาผู้ใหญ่สิงห์เพื่อแจ้งเรื่องการตายของยายสมร ผู้ใหญ่สิงห์และชาวบ้านหลายคน ต่างพากันมาที่บ้านของมันเพื่อช่วยเหลือจัดการ เรื่องศพของยายสมร แต่เมื่อทุกคน เห็นสภาพศพของยายสมร ถึงกับแตกตื่น ต่อสภาพการตายที่ประหลาดผิดแผก ไปจากศพของคนที่เพิ่งตายทั่วไป หลายคน ต่างโจษจันและเชื่อกันว่า ยายสมร อาจจะเป็นผีปอบ ตัวที่ออกอาละวาดล่าเหยื่อในหลายคืนที่ผ่านมา และยังฆ่าไอ้น้อย เด็กชายวัย 7-8 ขวบ ลูกของทิดสมกับนางเอียงเมื่อคืนที่ผ่านมาอีกด้วย หลายคน ยังมีความเชื่อกันอีกว่า ผีปอบยายสมร ก่อนที่มันจะสิ้นใจตายมันจะต้องถ่ายทอดเชื้อผีปอบ เพื่อสืบทอดเป็นทายาทต่อไป และผู้ที่น่าสงสัยที่สุด ย่อมต้องเป็นพยอม ที่เป็นบุตรสาวนั่นเอง หลังจากงานศพของยายสมรผ่านพ้นไป ข่าวคราวเรื่องของผีปอบ ที่ออกมาอาละวาดล่าเหยื่อ ก็ค่อยๆซาลง จนกระทั่งกลับคืนสู่ความสงบอีกครั้ง โปรดติดตาม ตอนต่อไป